อัน so> an> okay. ี่เอาไหมคะเอาไหนเดี๋ยวกินเลยเอาไหมนี่ไงเอาซ้อมเอาซ้อมจิ้มเลยนี่ไงเอาซ้อมเอาซ้อมจิ้มเลยนะแม่ตักใส่จานเอาอันนี้นี่ไงนี่ไงนี่ไงไม่เผ็ดกินได้เอาซ้อมจิ้มเลยครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้มเลยดูแล้วดูแลแล้วนี่ไงน้องแกดเอาซ้อมจิ้มได้เลยนี่แต่เอา อันนี้ก็โอเคแล้วกินประมาณนี้อืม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  ล่าเดิน <screws> ที่าแต่เขาเอาครัวไปไว้ข้างหลังกำลังนี่ขับไปรถไม่ใช่ัรถแต่อะไรรับม่มันคือมะพร้า กินมะพร้าวสิไม่ได้ไม่ได้เมื่อก่อนนะอย่าพึ่งคายนะแทีห่หมดเลยแล้วจะให้กิน่นหาบ้นานะ อากินนนาะไม่กเดอามจะเอาขดเาเลจเขียวลองดูดิไม่มีประโนผมจะผมเจ้ากานผมจะเอาขาหมูครผมจก